ตัวแล้ว Sony Xperia 10 Mark IV ใช้ชิป Snapdragon 695 5G กันน้ำ IP68 แบต 5,000 มิลลิแอมป์ดีไซน์กระทัดรัดมีราคาอยู่ที่ 18,200 บาท ล่าสุดทาง Sony ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Sony Xperia 10 Mark IV ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นกลางออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องดีไซน์ที่กระทัดรัด แต่มีแบตเตอรี่ใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมทั้งฟังก์ชันต่างๆ แบบครบครันเลยทีเดียวครับ สมาร์ทโฟน Xperia 10 Mark IV มีดีไซน์กระทัดรัดบางเพียง 8.3 มิลลิเมตร มีน้ำหนักเพียง 161 กรัม ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับดีไซน์ทรงยาว ด้วยอัตราส่วนของหน้าจอ 21:9 เหมือนเดิม มีหน้าจอ OLED ขนาด 6 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate 60 Hz ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 695 5G มีแรม6 GB คู่กับรอม 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 2.8 นิ้ว f 1.8 กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองและภาพ 120 องศา เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 4 นิ้วรูรับแสง f 2.2 และกล้อง tele 2 เท่า ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 4.4 นิ้ว รูรับแสง f 2.2 มีฟีเจอร์การถ่ายภาพด้วย AI Super Rear Auto วิดีโอกันสั่น Steady Mode ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP56/68 มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีเลือกมาสีสีคือ สีเขียวมิ้นท์ม่วงลาเวนเดอร์ สีขาวและสีดำครับให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว PD 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Sony Xperia 10 Mark IV มีราคาอยู่ที่ 499 ยูโร หรือประมาณ 18,000 บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ